บอกไม่สวยตรงไหน ชี้มาจ้ะเดี๋ยวกูไปทำต่อ
ทุบ อ่า
กูพร้อมทำ
ว่าไม่ได้นะคะ
อืม
อยากได้ผัวแม่เขาบอก
เฮ้ยอ้าวโอเคยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่ได้นะนี่นี่ดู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 อ่ะอ่ะดูคุณวิทย์ดูคุณวิทย์อ่ะ
ว่าอ่ะ เออเข้าไปคุณวิทย์พี่วิทย์พี่วิทย์อ่ะ เออสวัสดีครับ
เยี่ยม ว่าไม่ได้นะคะ หิวก็หิวไปแต่คุณวิทย์เลือกบริโภคแต่มาดามแพมเท่านั้นค่ะ
อ่า
แม่แม่ขิงอ่ะแม่
เออ
รู้สึกว่ามึงหยุดอยู่เฉยๆแล้วไปหยุดล้างบอกลาได้แล้วค่ะ
แรงมากทำไมเพิ่งจะสิบแปด แม่ขิงเกิน ขอเลขมงคลคุณวิทย์
ขอเรียกมงคลหน่อยเออ
ห้าสิบหกค่ะ
อ๋อ
แม่เกินเบอร์ไปสองเบอร์
อ๋อเอาที่จริงห้าสี่เองเหรอแม่
เลขต้น
อ๋อ
เลขต้นว่าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราต้องถามทีละคนว่าหน้าใหม่มาดามแพมที่ทุกคนเห็นแล้ว
อ่า
อืม
รู้สึกอย่างไรบ้าง
อยาก
อย่าลอกคำถามกันนะสี่คนเนี่ยเออเออเออ
โอเคอ่าอ่าสี่คนเลยแม่เอาสี่คนอ่า
สี่คนนะห้ามลอกคำถามนะอ่ะพ่อเดชก่อนเลยลูก
อ่าหนึ่งอ่าไปหนึ่งคือ พ่อเดช
อ่า
พ่อเดช
อ่า
มาดามแพมสวยขึ้นมากเลยค่ะ
เอ
ทราบแล้ว
อ
เออ
ค่ะ
นึกว่าอ้ำพัชราภา
เออ
อ่า
เออ
แม่แม่บอกแม่อยากหน้าเหมือนอ้ำไงก็เหมือนอ้ำจริง
เออใช่ใช่
มาดามแพม
เออไป
ที่สุดต่อไปค่ะ
ต่อไปสิ
ไป
เห็นหน้ามาดามแพมแล้วพูดได้คำเดียวว่าระมุนี
เออ
สรุป สี่สิบ ปีที่ใช้ชีวิตมาเหมือนกระเทยมาตลอดเลยค่ะ
เออ
อ่าพี่เคพี่เค
อ่ะ
เห็นหน้าแม่แล้วอยากจะบอกว่า
ว่า
พันห้า
สองพันได้ไหม
อ่า
หน้าแม่แพงมากเออ
ที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวแค่สองพันแพงมากเหรอ สองพันคือมีปัญญาจ่ายนะคะ
เอออ่ะ
เห็นหน้าแม่แล้วสวยจริงไม่สิงใคร
จริง
สวยจริงไม่สิง
คุณวิทย์ชอบให้สิงค่ะ
จริงแม่จริงอยู่
ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศเย้ขอบคุณครับแม่ผัวแม่มาพร้อมโอน
ขอบคุณค่ะแม่สวยมากหน้าใหม่สวยปัง
อันนี้คนนี้เหมือนมาดามแพมมากเลยอ่ะวันเนี้ย
เออเป็นลูก
เออใช่มาดามแปมไหมแพมไหมครับ
ลูกสาวมาดามแพมค่ะ
อ๋อคล้ายๆมาดามแพมตอนเด็ก
เป็นเป็นญาติกับเบลนันทิตา
อ๋อ
เออแต่งจนแต่งจนงงไปหมด
ๆเหมือน
เออเริ่ม
แต่งงไปหมดแล้วใคร
เหมือน เหมือน
เออแม่
มาดามแพม
mirror เลยอ่ะ
แม่ตอนแรกพูดอ่ะไม่เชื่อนะไม่นี่นะ
จริงเหรอ
หลังๆเริ่มแล้วเป็นเบลแล้ว
ตอนนี้คือเหมือนแล้วนะเออ
เออเหมือนแล้ว
เหมือนละ
เหมือนแล้วแล้วมีคนบอกว่าเหมือนวีณาด้วยนะ
อ่า
คือหมอเก่งมากคือไม่
หรือมี
ไม่
<laughs>
วีณาแต่อัน
เมษา
วีนาหรือเมษา
นี้ไม่ใช่วีเนียนะ
อ่า
เป็นนาเนีย
อ่า
หัวยังใหญ่เหมือนเดิม
อืม
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
สวยแม่
รอดนะแม่เนาะ
สวยมากจริง
รอดนะ
แม่ทำไมมันยุบเร็วขนาดนั้นน่ะ
รอดเลยตึง เออ
กูก็งงเหมือนกัน
หายไวมาก
แม่ทุบ
หายไว
เลยอ่ะ
แม่ทุบไปหมดกี่ล้านเนี่ย
มาก ฮะ
แม่ทุบไปหมดกี่ล้าน
อ๋อเขาจ้างกูกี่ล้านดีกว่าค่ะ
อ๋อ
พรีเซนเตอร์สาวค่ะ
อ่า
เป็นพรีเซนเตอร์สาวท่านหนึ่ง
จ้า
อะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิด
สวยมาก